สวัสดีทุกคนนะฮะ โอ้โหดูตาตัวเองโพลงมากทำไมตารูปโบอย่างเงี้ย โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ดหรือเปล่าเจ็ดแหละ วันนี้ก็มีแผนว่าจะไปเรียนนะฮะ สุดสีเลยว่า โอ๊ยเสร็จไปก็ดูไม่มีเท่าไหร่ เราจะไปเรียนกันในวันนี้ก็ไม่มีเกงใส่ใส่เกงยีนไป อาจารย์คงไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ <laughs> ว่าก็ด่าไปสิ เบแต่วันนี้น่าเขียวเป็นปกติมากเลย ช่างมันเถอะ โอเค ตอนนี้ก็เพื่อนก็ทักตามเรียบร้อยแล้ว เราไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากไปมอกันเถอะอีอะเวลาไม่ทันแล้วใช่ไหมสวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็มาที่วัดแห่งหนึ่งนะศรีสะเกษเด้อ
ทำแบบข้าวไหน
ดำมิดเลย
หน้ามืดมากเลย
นี่ไม่มีใครมีเงินสดเลยเหรอ
นี่
เออนี่ไงป้ามี
อีต้ากับอีเอ็ม
เดี๋ยวโอนให้
นี่ก็เป็น
รู้ไหมทำไมเขาถึงมาค่ะ
วัดนะฮะ
อะไรอะ
ไปดีป้าไปซื้ออาหารปลา
แล้วเขาจะมึงมึงเราเป็นอสมดีกว่า
<laughs>
อาศัยมูแล้วกู
แน่นอน
กูอาศัยบุญกับเพื่อนแล้วกัน
เขาว่าเขาจะพาเราไปตกปลาเว้ยไปตกปลาเหรอ
โอ้ยมึงสิมาตกไปในเขตสถานนี่นะ
ขอโทษแล้วกัน เขาไปพูดอะไรเขาให้เราเข้ามาดูเรา เขากลัวเราตกน้ำตาย <laughs> ดีนะฮะก็
ตกเลยตกเลยตกเลย
ตรงนี้ก็เย็นดีนะฮะมานั่งปิกนิกตรงนี้ได้เลยนะ
จริงมึง
อุ้ย
คิดได้
เย็นอยู่นะ
น้ำขึ้นสูงอยู่ ตรงนี้
ยังยังยังไม่ลดเลย
ตรงนี้นะ <laughs> ถึงตรงนั้นปะ
อืม นี่ปกติ
เอาเหรอ
อืมนี่น้ำปกติ
เอาแหมา อย่าดีมากถ้ามันมีแหเด้อ
อุ้ย ปกติปลาตัว
โอเคเขตอภัยทาน
โอเคนะทุกคนแล้วก็จะมาให้อาหารปลาเด้อ
บีเห็นยังให้เบิดก่อนอุ้ยปลาตัวน้อยๆบ่ได้
อุ้ยแสงสวย
น่าหยือวะ
นึกว่าขนมโก
บาปมากเลยไม่มีปลากิน
เอ้า อีเอ็มทำไม
แกนั่นแหละ
อุ้ยนี่ไง
น่ารักให้ปลานินกินบ้าง
เออ
ให้น้องนินกินบ้าง
เดี๋ยวแม่น้องงับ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 
เฮ้ยแสบ
มีทับทิมไหมคะชอบอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยว
สิริคนละครึ่ง
ไปกินตอนไหน
กัดแล้วเมื่อกี้อร่อยปลากินอยู่
ไอดีมไอดีม ไม่ได้ปะ
มันกินได้เบิร์ดละ
เขาจะให้อาหารสุดท้ายนะฮะ ให้เจสรินะฮะ
เอามึงมึงดูปลาไม่แดกของกูไอ้
เจสริเราจะให้อาหารปลานะฮะ
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สิริเอาหน่อย
โอเคค่ะ
อ่ะ ไปเลย
อุ้ยปลามันอิ่มหรือเปล่าวะ
ปากไว้คำหนึ่งก็หมดแล้ว
มันไม่อิ่มอ่ะมันมันไม่ได้สักตัว
ไม่ดูดิตอนนี้มันเป็นช่วงนอนมัน
เหรอ
อืม
นอน
อุ้ย
ใช่ปลามันอยู่ข้างล่าง มันร้อนไง
อุ้ย
โม
เสร็จปลาสวาย
อ่ะลองดู
นี่ไงมันไม่ได้นอนมันขึ้นมาอยู่
อ่ะก็มีมีกลิ่นมาขนาด
กระโดดลง
เอ็มเอ็มโดดลงดิเอ็ม
นี้
ขนมปังหมดแล้วกระโดดลง
ไปเชิญก็ขึ้น มา
เอ็มเอา
ปลาจะหมดบ่อ
สนุกว่ะ ทำไม
นี่มันต้องมันต้องแบบอันอาหารเม็ดอ่ะ
ใครมีเงินซื้ออีกหน่อยหน่อย
เขาไม่มีเงินสด
เขาไม่มีเงินสด
มีเงินสดอยู่ห้าสิบบาท
ก็ได้นี่ น้าเขาอยู่บ้านไหมวะ
แล้วแล้วทอนให้ปะ
โทน ไปไปซื้อปะ
หน้าอีบีมนะ
ไปไปที่
ห้า
ยี่สิบบาท
ไม่มีสีในช่องว่าไม่มีน้องคุณน้องป๊อปปี้ในช่องเลย
หลอน
มาเลยเร็ว
บ้านหล่อนนี่มาเด็กปัญญาอ่อน
เก็บความทรงจำทุกอย่างที่เก็บไว้
มหาลัยไม่พอปีสามนะ
Thank you
Thank you
<laughs> Thank you ชัดมาก
แตงอยู่
ๆบีมันเฮีย
อุ้ยอุ้ย ไอ้บีมือมึงบ่บ่อยู่บ่
พากันแย่งกันนะฮะ
โบแมนกับมึงกูมันหน่อยเนาะมึงเบิร์นจีล่ะ
เอาอีกกำนึง
เอา
เอาค่ะเอา
รู้สึกมีความสุข
มีความสุขกับการให้หัน
เอากูถามหน่อยจะให้
ให้ที
อยากไหว้ทุกวันไม่อยากไปเรียนเนี่ย
กูเอ็มถือแมสให้กูหน่อย
อย่าพูดคำหยาบ
หุย
เขตอภัยทาน
ขอโทษด้วยจ้า นี่แน่เด็กพี่ปีสามทำอะไรกันวันนี้นี่แน่
น้องปลาค่ะ
ไม่อยากอยู่ใกล้แล้วอะ
พวกหิว
พี่ปีสามทำอะไรกันวันนี้
อายุกี่ปีกัน อีอายุกี่ปีกันแล้วคะเยอะ
กูกอดสองแล้วสองภาพกูตกไหม
จองปานินตัวนั้นใหญ่มาก
ปลาตะเพียน
อืม
อ้าวเหรอ
ไม่เคยเห็นกันเหรอคะเออ
ขอปลาทับทิมหน่อย
ไหนปลาทับทิมมึงก่อน
อุ้ยมึงอุ้ยปลามันตีไม่ทัน
จับมาจากสวนสมเด็จหรือเปล่าเนี่ย
น้องๆไม่เคยเห็นปลากันเหรอคะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงปลาสีส้ม
ไม่เคยเห็นค่ะหนู ถามจริง
น้องอายุยี่สิบเอ็ด
เพิ่งอยู่ปีหนึ่งเอง
น้องๆไม่เคยเห็นปลากันเหรอคะ
เพิ่ง
น้องอายุยี่สิบเอ็ด
อยากเห็นแบบใกล้ชิดไหมคะโดดลงไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปลาทับทิม
มึงเพิ่งเห็นเหรอ
อุ้ยใช่นี่ไงสีส้มเป็นผู้กล้าใช่ไหม
เรียนเธอ ปลาคาร์ฟหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ปลาทองแน่นอนปลาทองมันน่า <laughs> มันน่ารอดขนาดนี้
ปลาคาร์ฟหรือ มันก็มีบุญอยู่
ค่ะโอ้นี่ไงค่ะ
ถ่ายถ่ายน้องหงก่อน
เซเซ มา thank you very much อุตส่าห์เปลี่ยนแบงค์ใหม่เม็ดละเก่งมาก
ถ่าย
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตรงนี้ย้อนแสงเวอร์
เอ็ม
<laughs> หน้าด้านสีดำเวอร์
หมดแล้วนะคะ
เอ็มตกปลาดิ
ตรงนู้นตรงนู้นน่ะสวยตรงสะพาน
เอ็มตกปลาดิ
น่าไปนะ
ตกปลาดุกตกปลานิลอะปลานิลอะ เอ้า สาม
ดอกเดียวมั้ง
สาม
ไปถ่าย
โอ้ทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปในตัวพญานาคเนี่ยฮะ <laughs> สองข้างแล้วก็โอ้โห อยากสา
นี่ค่ะขอเกิบค่ะ
ขี้เกียจเกียจ
กรุณาถอด กรุณาถอดรองเท้าของค่ะ
ใครละเกิบกูเด้อ ห้ามละเกิบห้ามมีการละเกิบกัน
โอ้
ใครก็ตาม
ยังมาเราตุ๊กตาเลย
เกี่ยวไปเลย
ใครก็ตามอย่าละเกิบบอกสำนี
นี่เขาไม่ใช่คนต้องใส่ แต่ว่าเราใส่สิ้นอยู่แล้ว
นี่ไงคุณดีเอ็มอ่ะใส่เลย
เอ็มเอาเงินมาใส่หน่อยสิเพื่อน
มันก็สตาร์อ๋อสตาร์ไอโนตรา
ใส่ผ้าถุงด่วน ใส่ผ้าถุงด่วนค่ะ
เอ็มในกระเป๋ามึง
อ๋ออ๋อโนนังตะ
ใส่ผ้าถุงด่วนค่ะ
เอาค่อยใส่เหรอ
ไม่ ใครที่ใส่
อ๋อคุณพี่ใส่ขาสั้น
ขาสั้นมาไง
เอานี่ไงเรา
มันป๊อปปี้ไง เธอขาสั้นนะเธอใส่ผ้าถุงสิ
คือว่าฉันเตี้ยเหรอ
เธอเธอสิ้นสิ้นเข้ามาถึงสิ้นสิ้นเธออะ
เออ
ก็เขาบอกว่าฉันขาสั้น
มันบูจิลี่
โอ้เดี๋ยวยัน
มันก็สตางหัง
ปังกำลังสิบห้า ไม่มีเหรียญอ่ะ
ใครมีเหรียญมีไหม
ไอแฮปเหรียญ
อ้าวหยอดค่ะ
เฮ้ยกีตาร์มึงวันจันทร์กับกู
อย่ามา
สวัสดีนะฮะตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานน้องขัวของเรานั่นเอง
เอาหอดเพลงมานี่
คือนี่ฉันอันที่
สิริร้องเพลงตั้งแต่อยู่ในโบสถ์ละ
เออซีดีบอกอะไรนะโอมสิทธิบอก
โอ้สิทธิ
อุ้ยบักหอย
วิวิวิตกลงไปนี่คือขิด
หอยจูบป่ะเนี่ย
เขาไม่ ปักหอยจะกินเรา
บางหอยเยอะจังเลย
โอ้ยตายแล้ว
นี่นี่ไงเก็บไปออมมาสิ
อุ้ยนี่ตรงไหนนะอุ้ยปลาปลาบอดปลาบอด
ออกมาสิริ
ปลาขอนปลาขอน อุ้ยเป็นตาปลาขอนหลายเว้ย
ใครเดินก็เดินนะฮะ เจ้าของช่องนั่งแล้ว ไม่อยากลุกเลยฮะ
บอตา
รายงานสถานการณ์ข่าวนะฮะตอนนี้มีเด็กเห็นปลาข้อนะฮะ What is ปลาข้อเด้อ
เขาอยากกินหอย
ถ้าคนจะงงว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือวัดพระธาตุสุวรรณหงส์นะฮะ
อยากกินหอยเชอรี่
เขาเห็นปลาข้อ
เอออยากกินเหมือนกัน
เอาเอาไปไอ้นั่นน่ะ
มีปลาหมอไหม
เอาไปก้อยนะ
อืม
เอาไปลาบ
มีแต่ปลา
ฝั่งนี้คือนาฝั่งนี้คือไร
มีแต่ปลาไปก้อยก็ได้อีก
หลอดมันจะหักไหมเนี่ย
ก็เดินไปดิมันจะหยุดทำไม
กรุณาทาสีใหม่ด่วน
กรุณาทำให้มันแข็งแรง
โอ้ยผักบุ้ง ซิริเก็บไปผัดผักบุ้ง
จะอยากกินหรอ
อยากกินผู้ชาย
อุ๊ย
คุณนายนะฮะ
ยางยางล่ำหลังอีบีมเสียวเสียวมัน
ก็กูกลัว กูยิ่งไม่ชอบที่แบบนี้ด้วย
โอ้ยลมแรงเวอร์มากครับ นะฮะโอ้ย
โอ้ยมันก็จอยเด็
ปวดท้องอ่ะ ฉันปวดท้องทุกคน
ผมเบิกบาน
กินยาหรือยังเนี่ย
กินละ โอ้ยถ้าไม่กินไอต่อไม่ให้ออกมาหรอก
มีรูตรงนี้นะขี้ได้
มันมันเปิดถุงยางแล้วก็เอาใส่ปากเลยนะมันกลัวเขาไม่มี
ไกลไหมบ้านแฟนสิรินั่นราคาแดงๆน่ะมองไปน่ะ
ตอนนี้ ถึงเวลานะฮะ
นั่นหมู่บ้าน
นั่น
ดังดูชมงัว
นั้นน่ะหมู่บ้านนั้นน่ะ
อ๋อนะนะ
มีน้องงัวเยอะมากเลย
อ๋อ
นี่หลังคาแดงๆในป่าเขานี่
ตอนนี้กำลังทำ ทำหน้าที่การส่องหา
อ๋อ นั่นบอก เออหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนั้น
บ้านผู้บ่าวสิริ
อ๋อหมู่บ้านนั้น
โอ้นั่นนะ
วัดน่ะเหรอ
ไม่ใช่บ้านแฟนสิริ
วัด วัดไฟสิริอยู่ในวัด
ฉันอยากเห็นฟาร์มวัว
โอ้ยบ่แม่นโอ้ ความหมายคือกูถามว่าเขาอยู่บ้านอยู่ตีมองไปใส่ผู้เป็นคนเฟื่องมึงกูหมายถึงเขายังอยู่บ้านหรือไปเห็นหน้าเห็นงานอยู่กรุงเทพ เป็นคนเฟื่อง เก็บไม่อยู่
สวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของสิริ สิริยากร <laughs> ไม่ใช่
เพื่อนชื่อสิริยามึงอย่าไปเติมให้
สิริยาพุ่มแก้ว
มึงขยับออกไป
ทำไมต้องเป็นลูกแก้วอ่ะ มีอีกพื้นไหม
ต้องชื่อแก้วถึงจะเป็นมงคล
อ๋อ
เสนียดมาก
อ๋อ
เราจะไม่แกล้งตัวเองคนเดียว
คืนนี้ไอ้บีมนั่งคนเดียวก็น่าจะเต็ม
นี่แล้วนั่งบนเตียง
และพรุ่งนี้เราก็จะมีแพลนว่าจะไปค่ายนะฮะ
อย่านั่งแต่ตรงนี้นะตรงนั้นมันจะเงือก
ฉันต้องตื่นตีห้าแล้ว
กูจะนอนเลย
อุ้ยไม่อยากตื่นตีห้าเลยอ่ะ
เนี่ยทำไมพวกแกไม่ทำค่ายกันลงบ้าน
คืนนี้เก็บของพรุ่งนี้ก็ตื่นตีห้าอาบน้ำแล้วก็เก็บของ
ไหน
ทรมานใจเวอร์
อยู่หน้ารถเขา
บาสโบลงมา
เอาก็ลืมเนาะ คนลืม
แต่มันหงแหงเงินเขา
คือคนไม่ผิด
มีเก้าเจ็ดสี่หกเลย
สาม
ชิวๆฮะกับการกินมะขามดองและสาวป๊อปปี้ที่แก่ที่สุดในกลุ่ม
สามหกเก้าเจ็ดสี่หก
สวยที่สุดด้วยค่ะ
เอ้ยคนถือกล้องค่ะสวย
ห้าจีปะ
เนาะ
ไม่น้องเมย์ค่ะ
กับน้องแฮปปี้นะฮะ
ใส่ได้ น้องสิริ
สวัสดีทุกคนฮะก็สู่ยามเย็นของวันที่ เจ็ดป่ะ <laughs> ใช่วันที่เจ็ดเพราะวันนี้เราไปเที่ยวกับเพื่อนมาที่บ้านก็ <sighs> ก็ร้อนๆเหนื่อยๆเหมือนกันนะฮะ <laughs> มันร้อนและเหนื่อยมากแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงห้องก็ประมาณสิบแปดกว่าๆใช่ <laughs> สิบแปดกว่าๆก็เตรียมตัวทุกอย่างเตรียมตัวไปค่ายอ่านหนังสือแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังจะจัดกระเป๋านะครับเพื่อเราเพราะว่าเราจะกลับไปค่ายกันพรุ่งนี้ถ้าเราไม่จัดกระเป๋าวันนี้พรุ่งนี้ก็คือตื่นไม่ทันคือจบ <laughs> เรื่องจริงไปไม่ทันก็ไม่ทันนะนี่บอกเลย ตื่นเต้นและกดดันเบอร์แต่เราไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ เนี่ยมันใหญ่จังเลยกระเป๋าอะดูดิ <laughs> คือถึงใหญ่ก็จริงนะแต่ผ้าห่มเราใหญ่กว่าผ้าห่มเราโอ้เป็นเซงเนอร์จะได้ คือเป็นคนประเภทที่ว่าพูดภาษาไทยแล้วมันชอบออกเซงเนอร์ <laughs> งงตัวเองเหมือนกันว่ามันพูดเนอร์ทำไม โอเคอันนี้เป็นกระเป๋าที่เราจะเอาไปนะฮะแล้วก็ แล้วก็จะไปที่ อำเภออำเภอเมืองจันทร์นะฮะอำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษนี่แหละก็ไปค่ายกัน ก็ทุกคนอาจจะเห็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ <laughs> ถ้าถ่ายมาได้ก็จะดีมากแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็คือทำงานอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ทำอะไร เหนื่อยจอยเหนื่อยจอย <coughs> ครั้งนี้เราจะเอาไปทุกอย่างเลยของเราทุกอย่างเพราะว่าเรามีกระเป๋าใหญ่เราไม่แคร์แต่จะแบกได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ รู้สึกกังวลกับการแบกกระเป๋ามากเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ กูตายแน่อะไรเงี้ย โอ้คำซามิตะแต่มีความไม่ใช่ก็คำซามิดะ <laughs> คำซามิดะ โอเค วันนี้ก็ขอนอนก่อนแล้วกันไว้เจอกันอีกทีวันที่แปดก็คือพรุ่งนี้ไป แล้วนะฮะไปค่ายแล้วอาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยแต่ก็จะพยายามลงคลิปให้ดีที่สุด เจอกัน